อ้าวหลังจากถวายเสร็จนะครับ แล้วก็พรมน้ำมนต์นะครับหลวงปู่พรมน้ำมนต์ให้นะครับเนาะ
มีหลายมือ
พรมน้ำมนต์แล้วก็ผูกแขนนะครับ ได้ผูกแขนนะครับ ได้มงคลผูกแขนให้กับญาติโยมนะครับเนาะ ครับสำหรับเมื่อคืนนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็ได้ไปทำการแสดงอยู่ที่ แถว นวนครใกล้ๆนวนครนะเนาะครับเนาะครับโอ้คนก็ เช่นเดิมนะครับเนาะอายะเหมือนเดิมนะครับขนาด รอบๆข้างมีแต่ฝนนะครับเนาะ ก็ปลอดฝน ได้ทำการแสดง อะไรนี่จะถ่ายใส่ผ้านะครับ
ของเองเลยเนาะ
อืม
หลวงปู่ไม่สบายลงไป ปู่หลวงปู่ให้อะไรเขา
วันนี้วันนี้วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแสดงที่ บางแคบอก ชุมชนเศรษฐกิจบางแคบอก <laughs> เอาอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจเลยครับเด้อ เมื่อคืน
อืม
ตลาดนวมิตรนะครับแถวใกล้ๆนวนครนะครับเมื่อคืน
มาวัดกัน
วันนี้วันนี้แถวบางแค สาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับชมฟรีนะครับที่ขอนแก่นนะครับเนาะ ไปให้กำลังใจเด้อครับอยู่ใกล้ ไปให้กำลังใจไปให้กำลังใจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับคนละ
อืมเดี๋ยวจะ
สถานที่
เบิดก็กินเลยเวลา
สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอนแก่นสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับที่
สัญญา
อาจจะเป็นแถวบางแคนะครับเนาะ
ฉันเนี่ย สองโมงกว่าๆนี่ก็ อืม โอ้ โอ้ไม่ได้กินกัน นี่ เองจะวิ่งนานหลายก็ลำไส้เองเนาะให้มันมี ย่อยอาหารไป
วันนี้แดดดีแต่เช้าเลยวันนี้โอ้ วันนี้อากาศดีแดดดีแต่เช้าเลยครับ มีฝนไหมวันนี้มีฝนไหม
ปิดไว้ดึงดื้อเดี๋ยวแมงวัน นัดกันแล้วว่าหกโมง <laughs> ไง ไฟมัน ผ่านมัน <laughs> ย่านฟ้าไม่จุก อืมต้องเอาให้สุก คันมากๆหลวงปู่
ไปเราไปอาบน้ำมนต์ ไปอาบน้ำมนต์
เออนั่นเดี๋ยวจะ บางวันก็เดินก็เข่า จ้า ผ้าถุงก็นุ่งก็มีแกแล้ว อาบเถอะอาบมา คิดไปเลยเมนูอะไรดีหลวงปู่ ทำมาให้พิเศษ หลวงปู่ฉันลาบได้ไหม ลาบหมูลาบอะไร ใหม่ เออเอาแต่ปลาอย่างเดียว
หลวงปู่ฉันแต่เนื้อปลาใช่ไหมคะ
หลังจาก กราบหลวงปู่แล้วนะครับถวายพระทหารแล้วก็ไปอาบน้ำมนต์นะครับไปให้คุณเจ้าอาบน้ำมนต์ให้นะครับ ครับวันนี้มีกิจกรรมนะครับที่โรงเรียนนะครับมีงานแข่งกีฬาครับเดี๋ยวผมก็จะได้ไป ร่วมกิจกรรมที่โรงเรียนนะครับเนาะตอนนี้ก็ส่งแม่บ้านมา ทำ ทหารนะครับถวายหลวงปู่ เนาะ หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่ตอดปูเสือปูสาด <laughs> โอ้ ศาสตร์มันศาสตร์มันไม่ค่อยเสมอ หลวงปู่ ตอดปูเสือปูนะมัน เรียบร้อย โอ้ ครับสำหรับคลิปนี้รายนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลนะครับกดไลค์กดแชร์กับทางช่องนะครับขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงที่มอบให้กับทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้รายนี้สวัสดีครับ